สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายหน้าเจ้าของก่อนเนาะ วันนี้ยายพินไปไอ้นี่ ไปหาบอนมาไกลมากเดี๋ยวเซลฟี่เจ้าของก่อนถ่ายหน้าเจ้าของกับบอนก่อนเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้ายายพินกับบอนไหมเนี่ย เห็นเปล่าไม่รู้ถนัดเปล่าไม่รู้นะ เนาะ ไม่รู้ว่าถนัดหรือเปล่านะเห็นหน้ายายพินถนัดเปล่า วันนี้ยายพินไปไกลจ้ะเดินทางข้ามจังหวัดข้ามภาคเลยจ้ะ ยายพินไปยันภาคเหนือเลยจ้ะ ไปได้บอนมาวันนี้ได้ของถูกใจมาหมดตังไปเยอะกะ เดินทางไกลหมดตังไปเยอะแต่ก็ได้ของสมใจนึกจ้ะ เดี๋ยวจะเป็นเทียบให้ดูก่อนนะว่าเขาเลี้ยงบอนยังไงเนี่ยน้ำอันนี้น้ำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะจ๊ะไม่ได้ขวดเล็กแบบหกร้อยลิตรนะนะหกร้อยมิลลิกรัมนะมิลลิลิตรมิลลิอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกหรอกเนาะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะอันนี้คือ ลิตรครึ่งเนี่ยดูเนี่ย กับใบ เทียบกับใบอะไรนะ กวนอูยายพินเนี่ยเห็นไหม แล้วดูต้นเนี่ย ความสูงของต้นเนี่ย แล้วดูกกฮกหลงฮกหลงดูสีใบเนี่ย สวยมาก วันนี้ยายพินได้บอนมามีแต่สวยๆจ้ะต้นใหญ่และอันนี้อะไรนะ ฟิโดเลฟิโดเดดอนเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ยายพินก็เรียกชื่อไม่ถูกเนาะดูความแตกเนี่ย เป็นสิบยอดกระถางหนึ่ง แล้วดูเนี่ย ความสวยแล้วดูหน่อเนี่ย แน่นๆจ้ะ ยายพินว่าอันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะฮองเฮานะ ใช่ไหมจ๊ะถ้าไม่ใช่เพื่อนๆช่วยทักบอกยายพินนะ ไม่น่าจะเป็นกวนอูเนาะกวนอูใบจะเรียวกว่านี่เนาะยายพินว่าน่าจะเป็นฮองเฮาอ่ะนะดูจากลักษณะสายตายายพินแล้วนะ น่าจะเป็นฮองเฮาเนาะ ใช่หรือไม่ใช่ยายพินก็ยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ แล้วอันนี้อะไรนะ สีหะเดโช สีหะเดโชเขาบอกว่ามันเป็นบอนที่ หายากมากอะมีอยู่ภาคใต้นะเป็น ใช้เป็นยาด้วยมันเป็นว่านหรือบอนยายพินก็ไม่แน่ใจนะสีหะเดโชเนี่ย แต่ก็สวยจ้ะอันนี้ซื้อมาแพงมาก มันมีต้นเดียวอ่ะเขาคิดห้าร้อยบาทแต่นี่มันหลายต้นมันก็เพิ่มตังไปอีกเนาะแต่ยัง ยายพินว่าจะเอามาแยกแบ่งอยู่เขามีหัวหรือมียังไงยายพินก็ยังไม่แน่ใจนะ
เสียงดังไหมอ่ะ
สวยจ้ะ ต้นเขาใหญ่เกือบนิ้วก้อยนะเนี่ยเออนิ้วก้อยยายพินเนี่ยสูงสูงประมาณศอกอ่ะมันมีต้นเดียวเขาคิดยายพินห้าร้อยบาทอีนั้นน่ะยายพินก็เลยไม่เอาวันนี้มันมีหลายต้นหน่อยยายพินว่าเดี๋ยวมาเลี้ยงดีๆเขาก็คงจะโตเนาะ ป้อนน้ำป้อนนมอ่ะ เนี่ยเนี่ย แล้วอีนี้ก็ ที่ยายพินว่าสงสัยจะเป็นฮองเฮาเนี่ยเพราะว่าอีนี้กับอีนี้ต้นเดียวกันจ้ะเจ้าของเขาแยกให้มา ยายพินจะไปซื้อบอนบ้านจ้ะ อะไรนี้ได้นี้จันขาว ดูคอคอเขาเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้บำรุงมากแต่มันเป็นของบ้านเนาะมันก็จะไม่ค่อยงามเหมือน ตามร้านเนาะ แล้วถามว่าทำไมบอนเขาถึงสูงถึงใหญ่ถึงงามขนาดนี้ยายพินถามเคล็ดลับเขามาแล้วยายพินวิ่งรถไปตั้ง ไกล ม้าลายมาขโมยของยายพินไปนะ ทำไมยายพินได้ไอ้นี่ถึงวิ่งรถไปถึงไกล เขาถ่ายรูปมาให้ยายพินดูไงญาติกันเขาบอกว่าเขาทำกับข้าวเนี่ยบอนเนี่ยเขาทำไว้ใกล้กับที่เขาทำกับข้าวนะ เขาล้างหมูล้างไก่ล้างปลาอะไรเนี่ยเขาก็เอาน้ำที่เขาล้างพวกนั้นนะใส่บอนจ้ะ บอนเขางามมากใบใหญ่มากลองนึกดูเนี่ย ดูมือยายพินนะอันนี้ของของที่ยายพินไปซื้อมานะเทียบกับมือยายพินนะเนี่ย เห็นไหม เทียบกับมือยายพินเนี่ยปิ๊บเลย แต่ดูของยายพินยายพินซื้อมา ตั้งนานน่ะใบน้อยหนึ่งข้างในน่ะเห็นไหมใบขาวๆต้อยๆนั่นน่ะน้อยๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ ข้างในนะมีหลายอย่างนะมีฝักพระพรหมมีอะไรนะ ยายพินก็ว่ายายพินเลี้ยงบอนสวยแล้วนะพอไปเจอบ้านนี้โอ้โหยายพินถอดใจเลยอ่ะย้อมกราบงามๆเลยจ้ะ เขาใส่ใบมะขามนะจ๊ะ เนี่ยเอาดินใต้ต้นมะขามใส่แล้วก็น้ำล้างผักล้างปลาจ้ะน้ำล้างปลาล้างหมูอะใส่ เคล็ดลับของเขาเลยยายพินไปถามมาวันนี้ยายพินวิ่งไปไกลมากแล้วยายพินก็แวะเที่ยวไอ้นี่เดี๋ยววัดหลวง ไม่บอกวัดหลวงพ่อแพรเด็กโกหกอีกแล้ววัดช่องแคจ้ะยายพินไปมาวันนี้ แต่ยายพินก็คุ้มค่าที่ยายพินเสียค่าน้ำมันรถไปนะเพราะว่าได้บอนมามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่จะบอกว่าในในสถานีรถไฟอ่ะมีบ้านพักอยู่อ่ะมีเมฆดำต้นใหญ่ๆแล้วก็มีบอนอะไรอีกก็เนี่ยนี่เจ้าของเขา เขาเขาเขาเพิ่งไปขอกันมาจากไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆยายพินก็ไม่รู้หรอกว่าบอนอะไรเนี่ยเขาให้มาเยอะให้มาสี่ต้นเนี่ย เขาบอกว่ามันเยอะมากแถวบ้านเขาอะยายพินก็ไม่รู้นะว่าอันนี้คือต้นอะไรบอนอะไรเนี่ยนี่มันก็มีรากอยู่เดี๋ยวยายพินจะชำ เขาบอกว่ามัน มันมีตามบ้านคนนะเยอะมากไอ้ตัวเนี้ยยายพินไปช้าไปไง แล้ววันนี้มันเป็นกฐินวัดหลวงพ่อแพรด้วยไอ้หลวงหลวงพ่อพรมด้วยพูดผิดเนาะเป็นกฐินหลวงพ่อพรมไงคนไม่ค่อยอยู่บ้านกันก็เลยไปหาซื้อไม่ได้เนี่ย ยายพินไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ยแต่เขาบอกว่าแถวช่องแคเยอะมากเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็เมฆดำอ่ะยายพินเห็นแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสยายพินต้องไปอีก ตามบ้านคนนะพอหาจ้ะเนี่ย แล้วเขาเลี้ยงบอนกันสวยมากเนี่ย ไม่น่าเสียดายตังค์อ่ะจ้ะมันคุ้มค่านะยายพินว่า ถ้าเรามาเลี้ยงเองเราไปซื้อมาต้นละร้อยเนี่ยยายพินซื้อมาต้นละร้อยนะ ยายพินซื้อมาเลี้ยงตั้ง จะครึ่งปีแล้วเนี่ยได้มาเพิ่ม เนี่ยเนี่ย เนี่ยยายพินซื้อมา ซื้อมามีมาสามใบน้อยๆเนี่ยมันก็คือสองต้นเนี่ยยายพินเลี้ยงมาจะพอครึ่งปีแล้วเนี่ยไม่จะพอละครึ่งปีฝ่าแล้วได้ต้นเท่านี้ อันนี้กวนอูของยายพิน
น้องมินมานี่ลูกอย่าเพิ่งเข้าห้องไปอาบน้ำ
ยายพินว่าน่าจะใช่กวนอูนะแต่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ยายพินซื้อมาเขาว่ากวนอูอ่ะ พินก็ยังไม่รู้จักเนาะ
น้องไปอาบน้ำลูก
แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะยายพินไม่รู้จักชื่ออ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู
พ่อไม่ได้ให้เข้าห้องอาบน้ำแล้วก็ไปเล่นต่อ
ไหนล่ะ สวยมากเลย
โอเคไหม นี่อะไรที่ฉี่ที่ฉี่ไปไหนแล้ว ที่ฉี่ไปไหนแล้ว
เนี่ยไอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ยายพินก็ไม่รู้จักชื่อละคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูเพื่อนๆดูเนาะเนี่ย เดี๋ยวใบนี้บังเนี่ย สวยมาก
เสื้อผ้าไม่ได้มีสักตัวแต่ว่าจะได้มีเสื้อให้ครับ
ยายพินนึกบอกว่ายายพินว่ายายพินเลี้ยงบอนงามใบสวยแล้วมาเจอบ้านนี้แล้วโหยายพินกราบคารวะเลย บอนเขาสวยมากอันนี้แวะโคกสำโรง ได้ต้นไม้เล็กๆน้อยๆมานิดหน่อย แล้วอันนี้อะไรนะ ซานาดูหรือฟิโลก็ไม่รู้ยายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกดูเนี่ย มันเยอะมากเลยมันแตกดีจังเลย นี่เนี่ย เขาบอกว่าไอ้ใช้ไอ้สูตรที่ที่ว่านี่แหละ น้ำล้างปลาล้าง หมูเนี่ยใส่ลงไป นี่ก็แถมให้ยายพินมา โอ้ย อันนี้อีกเนี่ย อันนี้ก็สวยนะไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ สวยมากเลยเนี่ย สวยจริงๆสีมันแบบส้มๆอ่ะถ้าถ้าเป็นตาเปล่านะจะมองส้มๆไม่ใช่ชมพูแล้วก็ไม่ใช่แดงนะออกส้มจ้ะ สวยจ้ะ อันนี้เขาเลี้ยงไว้ในร่มไงใบก็ใหญ่กอเต็มเลยยายพินก็เกรงใจเขาเนาะ จ้า มายังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ